เพราะเราไม่เคยพาดพิงและพูดถึงใครเลยเราทำงานของเราถูกต้องไหม แค่นี้นะ
ยังไม่ได้เดินไป
ก็
ยังไม่ได้เดินไปหา
รอแบงค์
เต๋าเลย
ได้พูดของมุมของเขาบ้างจากเราโดน นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา เราไม่เคยออกมาพูดเลยเพราะมันไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องที่
ตะวานมายัง
จริงๆเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะจริงๆเพราะว่าเราอยากทำงาน
อยากกินวานทอดกระเทียม
เนาะเราอยากทำงาน แต่ว่าเดี๋ยวณวันที่7
ครับ
นะครับใครอยากจะรู้อะไรอยากฟังอะไร เราไม่ได้ไป
อยากกินวานทอด
พูดให้ร้ายใครนะแต่ว่าพูดในมุมของเราที่เราอยากจะบอกบ้างให้คนรู้บ้าง
คนไป
ว่ามันเป็นอะไรยังไง นะครับแล้วก็ขอให้มันจบแค่วันนั้น แล้วก็ไม่พูดถึงอีกแล้วก็มาทำงานกันดีกว่าติดตามผลงานกันดีกว่า และผมก็ขอบอกเลยนะว่า ผมก็จะขอพูดบ้างในมุมของผมนะครับหลังจากแบงค์พูดไปก่อนแล้ว ไม่มีใครรู้เท่ากับตัวคุณแล้วก็ตัวเราแล้วก็คนในนี้ถูกไหม เพราะคนที่อยู่ข้างนอกไม่มีสามารถรู้ได้ ถูกไหมครับนอกจาก ศรราม ตัวเขาตัวเราและทุกคนที่อยู่ในคณะ นี่คือที่รู้และจริงที่สุดแต่คนนอก ไม่รู้ ก็ อย่าไปเสพอะไรมากเชื่อผม
มาทองไม่ทำงานเลย
ไม่งั้นมันจะเป็นดราม่าแบบนี้ดราม่าแบบนี้คือ ไม่จบไม่สิ้นดราม่าแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ฟัง สองฝ่าย วันที่7ฟังศรราม แล้วมาฟังใครอยากพูดอะไรหลังที่7พูดเลยแล้วก็จะไม่พูดอีกแล้วพูดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่พูดอีกเลย แล้วขอบอกว่าไม่เคยทำร้ายและให้ร้ายใครไม่เคยกลั่นแกล้งใครไม่เคยทำอะไรใครเลยเราอยากทำงานของพวกเราแค่นั้นเองขอบคุณกำลังใจนะ เราทำงานดีกว่านะ อธิบายในมุมของเราบ้าง ว้ายคุณเอก ห้ามดราม่าดราม่าไม่มีแล้วดราม่าไม่เกิด
ทุกคนครับ พี่วันส่งรถไฟเป็นไหม ไม่เป็นไร ทุกคนฟังผมนะทุกคนฟังผมนะ ฟังผมนะครับฟังผม
สวัสดีครับอุ้ย
โอเคไหม
เนี่ยเห็นไหม
ไปเจออะไร วันนี้ผมขอพูดนะครับ
ถามได้เกลียวสีอะไร
ความ
สีแดงไหมสีแดงไหม
ถามว่าผม อะไรยังไงนะครับ
โมแสงยาวหมดเลยน้ำตาล เงินแดง สามตัว
ใครจะด่าก็ว่าผมอธิบายแล้วมันไม่มีผลประโยชน์อะไรกับตัว น้องจะไม่ดีเชื่อของพี่นะน้อง
ไม่เป็นไร ไม่ทุกวันนี้ผมก็
เรารักหน้าที่
อาจจะโดนน้อยนะ
เรามีวินัย
ผมไม่โดนน้อยนะ
อีกไม่ไกลหรอกความสำเร็จ
แต่ว่า
ใส่ชุดใครได้อ่ะ
ก็อยู่แค่เอื้อมครับพี่
ใส่ชุดใครได้
ฉันน่ะฟังคำสอนของพี่ทั้งสองตลอด
เออ
จะโดนน้อยแต่มันก็เป็นเรื่อง
มา ฉันเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวพี่สิงห์นารานั่นน่ะสิพี่
มันก็ เขาเรียกว่า
พี่สิงห์นาราเนี่ยพี่ก็รู้อยู่เป็นใหญ่เป็นโตเป็นหลวง
สวัสดีครับ
สักวันนะฉันจะเป็นแบบพี่สิงห์นาราให้ได้เลย
ใช่
รู้พี่เคยไหนไป
เคยเจอ ใช่
พี่สิงห์นาราเป็นผู้หญิงใจดีครับพี่อยู่ใน
แล้วบางทีเราต้องมานัดชุดกัน
ป้า
วังหลวงนู่น
มันก็จะเป็นทีม
แม่
ยังเป็นขุนนางเป็นรองแท้ผู้ใกล้ชิด
ไงใส่สีเดียวกันอะไรกันมันก็จะแบบเป็น
ช่วยกันอธิบาย
ก็ดูสวยงาม
แต่เราเองอยู่แค่วังด่านนี้
เนาะ
มาก
ก็อย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจ
ครับ นะครับ
ใครทำดี
แล้วก็
ก็ต้องย่อมได้ดีอยู่วันข้างหน้า
ไม่ได้
พี่เรื่องนั้นนะผมรู้ดี
นะครับ
แต่พี่อยากจะรู้ความเป็นไป
แค่โดนด่า แค่ โดนปั่นโดนป่วน
หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในวังหลวงก็แตกต่างจากที่แม่ด่าอะไรบ้างนะพี่
ไม่เป็นไร ทนได้ ฟังนะทนได้
พ่อแม่เราสอนเรื่องดี
ผมยอมได้
คุยไปด้วยเจริญไปด้วยไม่ต้องมองหน้ามันทีเนี้ย
ไม่จะด่า
มีใครอึดอัดอะไรไหมอ่ะ
เพราะว่า ไม่เป็นไร
เพราะถึงเวลาได้ดี
<laughs>
ทนได้
แล้วที่อยู่วังหลวงไม่กลับมาหาพี่หลายวันแล้ว
น้องกลับมา แล้ว
ไม่กลับวังหลวงเลยน้องให้ถึงเวลา
เดี๋ยวทุกอย่างมัน
บอกไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูไลฟ์บิ๊กนะ
น้อง
เป็นหลัง
พี่
แล้วพูดจาไม่สุภาพ
ในเรื่องฝึกซ้อมฝีมือชายดาบเป็นตัวเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
ไม่ให้เกียรติกันผมขอบล็อกนะผมพูดไปก่อนเลยนะ
พวกผมเนี่ยฝึกซ้อมฝีมือชายดาบเป็นตัว
เอาคนที่รักเรานะที่ดูเราเนี่ยรักเรา
พี่ก็ดีแล้วน้องดีแล้วฝึกฝน
ติดตามผลงานเรานะ รักเราติดตามผลงานเราถ้าเกิดว่าคุณจะเข้ามา
ดีแล้ว วันหนึ่งขึ้นมา
ฟังอะไรที่แบบว่าต่างๆนา
บ้านเมืองสงคราม
ขอบอกเลยว่าไม่มีผล
เราเองจะประกาศปกป้องบ้านเรือน
เราคุยกันเรารักกันแค่นี้เอง
กำลังใจคือสิ่งสำคัญน้อง
ผมบอกกันนะว่าผมขอบล็อกแล้วก็ขอไม่ยุ่ง
โอ้
ในสิ่งที่จะเข้ามาเรื่องอื่นนะ
ไป ทำไม
ผมขออยู่ในมุมของผมแล้วก็อยู่ในพื้นที่ผมแล้วก็ผมขออยู่กับแฟน คลับผมด้อมผมแล้วก็คนรักผมแล้วกัน
จดหมายมาจาก
นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเพราะว่าเราอยากทำงาน
แต่ไม่ได้
ถ้าเราอธิบายเราก็อธิบายว่าอ๋อ
เนาะ
ไม่
เรื่อง
ใช่เอาหนู
เข้าใจ
เอ้ยหูพี่กล้วย
เรียบร้อย
นะครับ
จดหมายมา
ขอบคุณมาก
คำว่าค้าขา
ดูสิ
เอาไว้หลังวันที่7ค่อยว่ากัน
เดี๋ยวจะไม่ได้ของเขา
ครับผมว่ามันเป็น
นะครับวันที่7หลังจากศรรามแล้วขอพูดบ้างแล้วก็
เราอยากให้
ถ้าใครเข้ามาไม่ถึง 30,000 ผมไม่พูด บอกเลย
จดหมาย
ไปดึงใครมาเยอะๆหน่อยเยอะๆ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 เลย
ที่พญาหลวง ถ้าหากว่าเป็นจดหมายของจริงก็ต้องให้
มากันทั้งประเทศก็ดี
ไม่ใช่
อยากให้อธิบายให้ฟังบ้างนะครับ
พาคนยังไง
จะได้ไม่ต้องมาว่าทางเราจะได้ไม่ต้อง
ไปแล้วถึงเรา
มาดราม่าจะได้ต่างคนต่างทำงานกันไปหาประโยชน์ไปหางานการทำ
ขอ น้อยใหญ่ ต้องไม่หวั่นไหวตัวแรงลง
อุ้ยผมคนใจเย็นที่สุดแล้ว
ขอโชคดีนะน้อง
แล้วถามว่าทำไมต้องมานี่ไม่จำเป็นเราทำงาน
คนอื่นไม่เกี่ยว
ดีกว่าเนาะ โอเค จบนะเดี๋ยววันที่หลังวันที่7ค่อยว่ากัน
ด่าผมคนเดียวรับคนเดียวเขาบอกว่า
ผมก็เจอกันที่
ก็ ชัดเจน
มันตกบนเขา
นั่นแหละ
ด่าผมคนเดียวไม่เป็นไร ทนได้ ปวดปั่นไม่เป็นไร
โจรอยู่ด้านนี้
ขอบคุณครับ
ก็เป็นหน้าที่ตัวเองใครรับผิดชอบอะไร
ถ้าจะให้พูดว่าอะไร ผมว่า รักกันดีกว่า ว่าอย่ามา ด่า เรื่องหรอก ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ครับ เนาะค่าอธิบายหรืออะไร
เอาทุกคนผมฝากงานนี้หน่อย ฝากงานไหว้ครู ชมรมลิเกสะพานหินหน่อยนะครับ
ด่าผม ไม่เป็นไรให้เขาด่าไป
ศรรามเล่นวันที่ 9
ก็ ถ้าเขา
วันคืองานมันมี2วัน9กับ10นะครับ เราเล่นวันที่10ก็คืองานของชมรมลิเกแต่วันที่9เนี่ยเป็นงานแก้บนแต่ตั้งเวทีที่เดียวกันเลย9กับ10ที่เดียวกันไม่ได้ย้าย นั่นคือที่วัดสันติ ในวัดที่เผาแม่น้องเอสที่อยู่ในสะพานหิน ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ให้กำลังใจได้นะครับเพราะว่า เราอยู่นั่น2วัน วัดสันติ มีฟุตบอลเตะช่วงเย็นๆวันที่10วันที่10จะมีการเตะฟุตบอลการกุศล นะครับแล้วก็คือชมลิเก